ขอไปจริงๆนะครับนะอาจจะมีเสียง ของ อาการคัดจมูกนะครับได้ยินออกมาบ้างนะครับนะต้องขออภัยจริงๆนะครับซึ่งมันอาจจะไม่สุภาพ โอเคครับผมได้ยินเสียงดังฟังชัดก็เข้าในเนื้อเรื่องเลยนะครับ ข้อหนึ่งนะครับผมก็บอกว่าให้ label the natural phenomena in the picture label นะครับซึ่งเป็นคำนามแปลว่าป้ายราคานะครับแต่ถ้าเป็นคำกริยาในที่นี้เป็นคำกริยานะครับก็คือให้เขียนเครื่องหมายกำกับลงไปนะครับ กับ natural phenomena ก็คือปรากฏการณ์นะครับ phenomena แปลว่าปรากฏการณ์ natural ตามธรรมชาตินะครับ in picture ในรูปภาพต่างๆรูปภาพแรกนะครับก็คือ flood นะครับแปลว่าน้ำท่วม รูปภาพที่2 lightning นะครับแปลว่าฟ้าผ่า รูปภาพนี้นะครับผมคือเป็นทอร์นาโดนะครับ รู้สึกว่า ความหมายตรงนี้หายไปนะครับนะ ทอร์นาโดมาอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้ค่อยดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ทอร์นาโดนะครับผมตรงนี้ก็เป็นเฮอริเคนนะครับก็เป็นภาพ E นะครับนะพายุเฮอริเคนส่วนภาพ F นะครับก็เป็นสึนามินะครับส่วนภาพ G นะครับก็เป็น volcanic eruption นะครับคือภูเขาไฟระเบิด เอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับนักเรียนต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะหนังสือ Action 3 กับหนังสือ Access 3 เนี่ยเขาเปลี่ยนภาพบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าดังนั้นนักเรียนที่มีหนังสือ Access 3 ที่เป็น Workbook นะครับ กับหนังสือ Action 3 นะครับที่เป็น Workbook ด้วยกันก็มาเปรียบเทียบดูนะครับว่าภาพที่คุณครูนำมานี้เป็นของหนังสือไหนนะครับคุณครูก็จำไม่ได้เลยเหมือนกันนะครับนะ ว่าเป็นของ Action 3 หรือของAccess 3 นะครับเพราะว่ากว่าจะหาภาพหนังสือมาได้นี่นานนะครับนะ ส่วนภาพนี้หายไปนะครับเป็น ภาพนี้น่าจะเป็นภาพอะไรนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับนะคุณครู ไม่ได้มีข้อเปรียบเทียบว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะครับเอาเป็นว่าไม่เป็นไรนะนักเรียนค่อยดูก็แล้วกันนะครับเปรียบเทียบกับของนักเรียนเองว่าศัพท์ไหนที่หายไปบ้างนะครับ จบนะครับไปข้อที่2เลย ข้อที่2เขาบอกว่า fill in ก็คือให้เติมลงไปนะครับเอาคำว่า grab นะครับซึ่งแปลว่าคว้านะครับจับ burst นะครับแปลว่าระเบิดออกมา sweep นะครับเป็นช่อง2ของ sweep นะครับคือกวาดนะครับ pull ประดึงนะครับ shout นะครับแปลว่าตะโกนเป็นช่อง2นะครับ wash แปลว่าล้าง came นะครับแล้วก็ had นะครับเป็นช่อง2หมดเลย นะครับ ข้อหนึ่งนะครับผมนี่คือสไตล์การเฉลยของครูอภินันท์นะครับถ้านักเรียนสังเกตได้ดีก็จะทราบว่าคุณครูเฉลยว่าอะไรนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือ the man the man นะครับผู้ชายคนนั้นนะครับผู้ซึ่ง grab นะครับนะตรงนี้ให้ตอบคำว่า grab นี่ grab นะครับ The man grab the child's hand grab แปลว่าคว้านะครับนะผู้ชายได้คว้ามือของเด็กเอาไว้นะครับ and pull him แล้วก็ดึงเด็กคนนั้น back from the edge of the cliff ดึงมาจากมุมของหน้าผานะครับนะคือกำลังจะตกหน้าผาอยู่แล้วอยู่ที่มุมอยู่ที่ขอบนะครับนะ edge แปลว่ามุมและขอบ จับมือดึงขึ้นมาได้ทันนะครับ แปลว่าอย่างนั้น ตอบ grab นะครับ ข้อที่ 2 she desperately ตรงนี้ให้ตอบ shout นะครับ for help คนละข้อกันนะครับกับข้อ 1 คนละความหมายนะครับนะหล่อนนะครับได้ตะโกนเสียงนะครับอย่างตะโกนเสียงอย่างสิ้นหวังนะครับนะ desperately เนี่ยตะโกนเสียงอย่างสิ้นหวังนะครับ desperately shout for help เพื่อขอความช่วยเหลือ but แต่ว่า unfortunately no one came แต่นะครับโชคร้ายเหลือเกินนะครับ unfortunately no one came ไม่มีใครมาช่วยหล่อนได้เลยนะครับ แปลว่าอย่างนั้น ข้อที่3นะครับ the wave คลื่นนะครับผมได้came นะครับ crashing onto the beach นะครับคลื่นนั้นได้ came crashing นะครับก็คือได้ปะทะนะครับนะปะทะหรือว่าพัดมากระทบกับชายฝั่งนะครับนะ at the storm นะครับในขณะที่พายุนั้นก็ยังรุนแรงขึ้นนะครับนะ intensify นะครับคลื่นก็แรงนะครับพัดกระเซาะชายฝั่ง แล้วแถมนะครับพายุก็แรงขึ้นมาด้วยนะครับ ตรงนี้ให้ตอบ came นะครับข้อสี่ครับผม heavy rains caused the river heavy rain ก็คือฝนตกหนักนะครับผม cause เป็นเหตุให้ river แม่น้ำนะครับผม แม่น้ำนั้น to ตรงนี้ใส่ burst นะครับ burst นะครับ burst นะครับ แปลว่าระเบิดหรือแปลว่ากัดเซาะนะครับนะ their bank bank ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าธนาคารนะครับ bank ในที่นี้แปลว่าชายฝั่งนะครับ ฝนตกหนักเหลือเกินนะครับ เป็นเหตุให้แม่น้ำนั้นถูกกัดเซาะชายฝั่งนะครับ ตรงนี้ burst นะซึ่งแปลว่าระเบิดเนี่ยให้แปลว่ากัดเซาะก็ได้นะครับ ข้อที่ 5 ครับ when Stella was young ในขณะที่เซล่ายังเป็นหนุ่มอยู่นั้นนะครับ ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่นั้นนะครับ she had นะครับ ตรงนี้ให้เติม had นะครับ had Terrible nightmare terrible nightmare nightmare แปลว่าฝันร้ายนะครับ terrible อย่างแย่นะครับ ฝันร้ายแล้วก็แย่ด้วย about drowning เกี่ยวกับการจมน้ำของหล่อนนะครับ drowning แปลว่าการจมน้ำ ไปข้อที่ 6 เลยครับ ข้อที่ 6 ก็บอกว่า the strong wind นะครับ ลมที่พัดแรงเหลือเกินนั้นนะครับนะ มัน swept นะครับ ตรงนี้ใส่ swept swept นะครับ เป็นช่อง 2 ของ sweep ได้กวาดนะครับ swept away ได้กวาด กวาดเอาอะไรครับ กวาดเอา everything ทุกสิ่งทุกอย่าง as they pass ที่ลมเหล่านั้นพัดผ่านนะครับนะ through ก็ผ่านนะครับ the town ผ่านเข้าไปในเมืองนะครับนะ พัดนะครับ พัดแรงนะครับ ก็กวาดทุกสิ่งทุกอย่างไปราบไปหน้าคลองเลย ข้อที่7ครับ the bridge across the river นะครับ สะพานที่ใช้ข้ามแม่น้ำนั้นนะครับ has ตรงนี้นะครับข้อ 7 ให้เติมคำว่า wash away นะครับ wash away ก็แปลว่าชะล้าง กวาดล้างไปคล้ายๆกับ swept นะครับนะ ตรงนี้เติม wash away นะครับ washed นะครับ เป็นช่อง 2 นะครับนะ ส่วน away มีอยู่แล้ว in heavy flood เพราะว่าน้ำแรงนะครับนะ น้ำแรงพัดสะพานหักนะครับนะ ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมก็คือ John quickly grabbed Susan hand จอห์นนะครับได้จับมือของซูซานเอาไว้นะครับอย่างรวดเร็ว and pull นะครับให้ต่อ pull pulled นะครับเป็นช่องสองหมด and pull her out of the water แล้วก็ดึงหล่อนขึ้นมาจากน้ำนะครับนะ pull out of the water จบนะครับนี่คือสไตล์การเฉลยของครูพี่นันนะครับ จะเฉลยอย่างละเอียด แต่จะไม่เขียนให้นะครับ นักเรียนลองฟังให้ครบนะครับหลาย ๆ รอบ ฟังให้จบนะครับโทษทีครับ แล้วก็ฟังหลาย ๆ รอบแล้วก็จะเข้าใจนะครับ ว่าครูนันเฉลยคำว่าอะไรนะครับ และบอกให้อย่างละเอียดเลย ไปหน้าต่อไปครับ ไปหัวข้อต่อไปครับ หัวข้อที่ 3 นะครับก็บอกว่าให้ choose an appropriate adjective ก็คือให้เลือกคำคุณศัพท์ที่เหมาะสมนะครับ appropriate แปลว่าเหมาะสม adjective แปลว่าคำคุณศัพท์ from จาก the list ด้านล่างนี้ ด้านล่างนี้นี่ก็นี่นะครับนะ มี real มี fast มี happy เป็นต้น Turn it into an adverb นั่นก็คือทำคำคุณศัพท์เหล่านี้ให้เป็นคำขยายกริยา นักเรียนฟังให้ดีนะครับนะทำคำคุณศัพท์ให้เป็นคำขยายกริยานะครับ and complete the sentence แล้วก็นำไปเติมประโยคด้วยเอาตัวอย่างเช่นนะครับ real นะครับ แปลว่าจริงๆ เป็นคำคุณศัพท์ เมื่อจะเปลี่ยนให้เป็นคำกริยาก็เป็น really นะครับ ใส่ y ลงไป เป็นต้นนะครับ ส่วน fast นะครับ เป็นทั้งคำคุณศัพท์และคำ adverb ขยายกริยานะครับ โดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย แต่จะรู้ได้อย่างไรเดี๋ยวไปดูในประโยคนะครับ โอเค มาดูข้อที่ 1 กันเลยนะครับ ข้อที่ 1 นะครับ Cinderella marry the prince the prince นะครับ Cinderella นะครับได้แต่งงานนะครับกับเจ้าชาย and they live they ก็คือทั้งสองพระองค์นะครับ live ให้ตอบคำว่า happy นะครับ happy ตัวนี้นะครับเป็นคำคุณศัพท์เมื่อเปลี่ยนเป็นคำ adverb นะครับหรือคำขยายกริยา ก็จะใส่ ly เข้าไปนะครับ ก็เป็น happily นะครับ แต่ก่อนจะใส่ ly เข้าไปต้องเปลี่ยน y เป็น i ก่อนนะครับนะ happy y เป็น i แล้วก็ ly ตรงนี้ให้ใส่คำว่า happily นะครับ ever after ever after แปลว่าอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับนะ มีความสุขอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน หรือมีความสุขตลอดไปนะครับนะ จบนะครับข้อ 1 ไปข้อ 2 ครับ ข้อ 2 ก็บอกว่า thank you ขอบคุณมาก ๆ นะครับ but แต่ว่าตรงนี้ให้เติมคำว่า real real นะครับ real ตัวนี้เหมือนที่คุณครูบอกนะครับ ต้องใส่ y เข้าไปเป็น but really นะครับ ใส่ตัว y เข้าไปนี่ใส่ตัว l เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ เป็น really นะครับ But I really can't eat anything right now. ขอบคุณมากนะครับ แต่ตอนนี้ฉันไม่สามารถรับประทานหรือไม่สามารถกินอะไรได้เลยนะครับ right now ก็คือ now เฉยๆนั่นเองนะครับนะ right now อย่าไปแปลว่าถูกต้องหรือแปลว่าขวามืออะไรไม่เกี่ยวนะครับคำว่า right คือตอนนี้ฉันรับประทานอะไรไม่ได้เลย ฉันป่วยอยู่นะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตรงนี้ต่อ really นะครับ R E A L L Y นะครับ R E A L ใส่ L อีกตัวหนึ่งนะครับ เพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วใส่ y เข้าไป ข้อที่ 3 ครับ he slept นะครับ เขานอนนะครับ นอนนะครับตรงนี้ in his comfortable new bed ในเตียงหลังใหม่นะครับ ที่สะดวกสบายเหลือเกิน เขานอนนอนหลับอย่างดีเลยนะครับผมนอนหลับอย่างดีตรงนี้นักเรียนฟังให้ดีนะครับนะ นั่นก็คือให้เอาคำว่า good นะครับ good เป็นคำ adjective นะครับคำ adjective วางไว้ 2 ที่นะครับ 1 หลัง verb to be 2 หน้าคำนามนั้นๆที่ขยาย แต่ในเมื่อเปลี่ยนเป็นคำขยายกริยานะครับนะไม่ได้ใช้ศัพท์เดิมแล้วนะครับ จะเปลี่ยนเป็น well ทันทีเลย ฟังให้ดีนะครับ ดังนั้น good ตรงนี้เรามาใช้เป็น he slept good ไม่ได้นะครับนะ เพราะไม่ถูกหลักไวยากรณ์นะครับ คือไม่ได้วางไว้หลัง verb to be และไม่ได้วางไว้หน้าคำนามนะครับ ดังนั้นจึงเปลี่ยน good เป็น well นะครับ W E L L he slept well นะครับ well เป็นคำขยายกริยาขยายคำว่า slept นะครับ เขานอนหลับได้ดีมาก in his comfortable new bed ในเตียงหลังใหม่ของเขานะครับ ที่แสนจะสะดวกสบาย จบนะ ข้อ 4 ครับผม please นะครับได้โปรด drive ขับนะครับนะ ขับอย่างระมัดระวังนะครับ อย่างระมัดระวังคือคำว่า careful เนี่ยเป็นคำคุณศัพท์แปลว่าระมัดระวังรอบคอบนะครับ เมื่อเปลี่ยนเป็น adverb นะครับ ก็ใส่ตัว l เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ตัว y นะครับ ก็จะเป็น carefully นะครับนะตรงนี้นะครับ careful ใส่ตัว l เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งและใส่ตัว y เป็น carefully เขาขับรถอย่างระมัดระวัง ไปข้อที่5ต่อครับ Judy spent a year in France. Judy นะครับได้ใช้เวลา1ปีนะครับอยู่ในประเทศฝรั่งเศส but แต่ว่า she still หล่อนก็ยังคงนะครับ speak พูดนะครับภาษา French นะครับภาษาฝรั่งเศสนั้นอย่างแย่เหลือเกินนะครับนะคือพูดไม่เก่งนะครับ ตรงนี้ให้ตอบคำว่า terrible แต่ terrible เป็นคำคุณศัพท์เปลี่ยนเป็นคำ adjective นะครับเปลี่ยนเป็นคำ adverb นะครับ ก็จะเป็น terribly นะครับ terribly ก็ ter นะครับ ter r i r นะครับ b l y นะครับ เปลี่ยน e เป็น y แค่นั้นเองนะครับ เป็น terribly โอเคนะ ข้อนี้นะครับในข้อ 5 นะครับ ตอบ terribly แปลว่าเขายังพูดภาษาฝรั่งเศสยังไม่เก่งนะครับ คือจะพูดว่าพูดแย่ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ข้อที่6ครับ she always get up หล่อนนั้นตื่นนอน ตื่นนอนอย่างไรครับผมตื่นนอน เช้าตรู่นะครับตื่นนอนเช้าตรู่ตรงนี้นะครับผมก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับ ใช้คำว่า early นะครับ early เป็นได้ทั้งคำคุณศัพท์และคำ adverb นะครับ ตรงนี้ก็นำมาใส่เลยนะครับ she get up early หล่อนตื่นเช้านะครับนะทุกวันสม่ำเสมอ ข้อที่ 7 ครับผม You must run นะครับ คุณ จะต้องวิ่งนะครับ วิ่งให้อย่างเร็วเลยนะครับนะ to catch the bus เพื่อที่จะขึ้นรถเมล์ให้ทันนะครับ catch ในที่นี้แปลว่าจับจับรถเมล์จับรถบัสเนี่ยหมายถึงเพื่อจะวิ่งไล่ขึ้นให้ทันนั่นเองนะครับ ตรงนี้ fast ใช้เหมือนเดิมนะครับนะทั้งคำคุณศัพท์ทั้งคำ adverb นะครับ fast นะครับ fast แปลว่าวิ่งอย่างเร็วนะครับ เพราะเป็นการขยายคำว่า run ข้อที่ 8 ครับผม she หล่อนนั้นนะครับ pass นะครับสอบผ่าน pass the exam สอบผ่านสอบข้อสอบผ่านนะครับนะได้อย่างง่ายดายนะครับ ก็เอาคำว่า easy นะครับ easy นะครับ เมื่อจะเปลี่ยนเป็นคำคุณศัพท์นะครับเมื่อจะเปลี่ยนเป็นคำ adverb แหมคุณครูพูดผิดทุกที adverb นะครับ ก็ให้เปลี่ยน y เป็น i นะครับ แล้วก็เติม ly เข้าไปก็เป็น easily นะครับ ตรงนี้นะครับให้ใส่เป็น she easily นะครับ easily นะครับนะ แปลว่าหล่อนได้สอบผ่านได้อย่างง่ายดาย ข้อที่ 9 นะครับผมจิมนะครับ ตรงนี้ให้ใส่คำว่า slow นะครับ slow เมื่อเปลี่ยนเป็นคำ adverb นะครับ ก็ใส่ ly เข้าไปอย่างเดียวจบเลยเป็น slowly นะครับ เป็น Jim slowly opened the door and let the dogs out. จิมได้เปิดประตูนะครับอย่างช้าๆนะครับ และก็ปล่อยให้สุนัขนั้นเดินออกไป ข้อ 10 ข้อสุดท้ายนะครับ ผมให้เติมคำว่า complete นะครับ complete เมื่อจะเปลี่ยนเป็น adverb นะครับ ก็เติม ly อย่างเดียวเหมือนกันนะครับ เป็น completely. I completely forgot that ฉันลืมเสียอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับคำว่า complete แปลสมบูรณ์เนี่ยลืมอย่างสมบูรณ์ก็คือลืมอย่างสิ้นเชิงเลย That it is her birthday today ว่าวันนี้นั้นนะครับเป็นวันเกิดของหล่อนแหมลืมซะเลย โอเคนะครับ คุณครูเฉลยอย่างละเอียดแล้วนะครับ ว่าข้อไหนเติมอะไร นี่คือสไตล์การเฉลย หรือว่าการสอนแบบฝึกหัดของครูพี่นันนะครับ คุณครูจะไม่เขียนให้ แต่จะบอกให้อย่างละเอียดแล้วนะครับ ว่าข้อไหนตอบอะไร ถ้านักเรียนยังไม่มั่นใจก็ฟังคลิปหลาย ๆ รอบนะครับ และจะรู้ว่าข้อไหนตอบอะไรนะครับ ไปต่อครับผม เดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำนะครับนะเพราะเป็นหวัดอยู่ข้อที่4ครับ circle the correct item นะครับ ก็คือให้วงกลมนะครับ รายการที่ถูกต้อง ก็คือเขามีให้เลือกมา 2คำศัพท์นะครับคำว่า as soon as กับ until นะครับ ให้เราวงกลมตัวใดตัวหนึ่ง เราก็มาแปลกันเลยนะครับ He turned on the light เขาได้เปิดไฟหมดทุกดวงเลยนะครับ light เติม s ให้ตอบว่า as soon as นะครับ as soon as แปลว่าในทันทีที่นะครับ ในทันทีที่ he arrived ที่เขามาถึงนะครับ มาถึงก็เปิดไฟนะครับ ถ้าไม่เปิดเดี๋ยวมองไม่เห็นนะครับข้อที่สองครับ She left for walk นะครับเขาออกไปเดินเล่นนะครับ ให้ตอบ after นะครับ after หลังจากที่ she finished her breakfast หลังจากที่หล่อนได้รับประทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ออกไปเดินเล่นนะครับ ตอบ after ข้อที่สามครับผม Kim wait as Kim wait โทษทีครับ Kim wait รอคิมนั้นได้รอคอยนะครับ ให้ตอบ until นะครับ until จนกระทั่ง it got dark คอยจนมืดเลยนะครับนะคอยใครสักคนหนึ่งนะครับนะคอยจนมืดให้ตอบ until ข้อที่สี่ครับ She was sleeping นะครับ หล่อนกำลังหลับอยู่นะครับ เมื่อ the bell นะครับคือกระดิ่งนะครับนะอย่าแปลว่าระฆังนะก็กระดิ่งนะครับ ดังขึ้นคือมีคนมาสั่นกระดิ่งนะครับ มากดกริ่งนะครับ เรียกนะครับ ในขณะที่หล่อนกำลังหลับอยู่ ตรงนี้ให้ตอบว่า when นะครับนะ when ข้อที่ 5 ครับผม I was tired นะครับ ฉันเหนื่อยเหลือเกินนะครับ เมื่อเหนื่อยเหลือเกินนะครับ ก็ให้ตอบว่า so นะครับ so ดังนั้นนะครับ so แปลว่าดังนั้น I went to bed early ฉันก็เข้านอนแต่หัวค่ำเลยนะครับ เพราะเหนื่อยเพลียมาแล้วทั้งวันนะครับ ข้อที่ 6 We spent a week in Venice นะครับ เราได้ใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์ในกรุงเวนิสนะครับผม ให้ตอบว่า and then นะครับนะ and then และแล้วหลังจากนั้นนะครับ we went to Paris เราก็ไปเที่ยวต่อที่เมืองปารีสนะครับ ให้ตอบ and then and then แปลว่าและแล้วหลังจากนั้นนะครับ ข้อที่7ครับ Anne was about to leave นะครับ Anne was about to leave หมายความว่าแอนกำลังจะออกไปนะครับนะ was about to leave คือกำลังจะออกไป ให้ตอบว่า when นะครับ เมื่อนะครับ เมื่อ he arrived he ก็คือใครก็ได้นะครับ คุณพ่อหรือพี่ชายหรือน้องชายใครก็แล้วแต่นะครับ มาถึงแอนก็กำลังจะออกไปพอดีนะครับ ให้ตอบ when ตัวทีครับเริ่มไอแล้ว ข้อที่ 8 ครับ she had a bath หล่อนได้อาบน้ำนะครับผมหล่อนได้อาบน้ำนะครับ ให้ตอบ and then เหมือนกันนะครับนะ and then แปลว่าแล้วหลังจากนั้นนะครับ she went to bed อาบน้ำเสร็จหล่อนก็เข้านอนเลยนะครับ ข้อที่ 9 ครับผม Bob wait Bob รอคอย รอคอยก็ใช้ until นะครับนะ คอยจนกระทั่งอะไรครับ จนกระทั่ง he saw the train leaving คอยจนกระทั่งว่ารถไฟนั้นเริ่มเคลื่อนขบวนออกไปนะครับ ก็คืออาจจะไปส่งเพื่อนนะครับนะ แล้วคอยจนรถไฟเคลื่อนถึงจะกลับบ้าน ให้ตอบ until until นะครับข้อสุดท้ายท้ายสุดครับ they went out เขาได้ออกไปข้างนอกนะครับ ข้อนี้ให้ตอบ after นะครับ แปลว่าหลังจาก หลังจากที่ it stopped raining ก็คือหลังจากที่ฝนตกนะครับ it stopped raining หลังจากที่ฝนตกเขาก็ออกไปข้างนอกนะครับ จบนะครับผม หลังจากที่ฝนหยุดตกนะครับโทษทีครับ it stopped raining แปลว่าฝนหยุดตกนะครับ เมื่อฝนหยุดตกนะครับ หลังจากที่ฝนหยุดตกแล้วเขาก็ออกไปข้างนอกนะครับตอบ after จบนะครับ ไปข้อต่อไปเลยครับจบเลยสำหรับหน้าที่ 16 คุณครูก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับนะที่เข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง Krunan Channel นะครับผม ซึ่งเป็นช่องสอนวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ไปต่อหน้า 17 เลยครับ